31 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าต่อพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 1 ให้แก่พลโทหญิงสุทิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยาเมื่อวันที่ 4 กย. 2559 ประกาศณวันที่ 22 ตุลาคม 2559 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนอกจากนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษายังเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่ององค์พระราชทานเครื่องคร่งราชอิสริยาภรณ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าต่อพระราชทานเครื่องคร่งราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการตำรวจที่ช่วยราชการกองกิจการในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน 2559 จำนวน 16 รายดังนี้ ประถมาพรมงกุฎไทย 1 พันตำรวจเอกอนันต์หิตจิตทวิตยาภรณ์ช้างเผือก 2 พันตำรวจเอกพรเทพจันชิดฟ้า 3 พันตำรวจเอกวินพันธ์ราชประดิษฐ์ทวิตยาภรณ์มงกุฎไทย 4 พันตำรวจเอกอนุวัฒน์พิชาดุล 5 พันตำรวจเอกวันทิกรราชสิริเสนาจตุรถาพรมงกุฎไทย 6 ดาบตำรวจมโนชพงษ์อาทรพิทักษ์เบญจมาภรณ์ช้างเผือก 7 ดาบตำรวจกรทวัฒน์ปันรัก 8 ดาบตำรวจธนิสรงอกงาม 9 ดาบตำรวจณรงค์เฮงพก 10 ดาบตำรวจภูวรินทร์มั่นคงดี 11 ดาบตำรวจประภัสสุขเอี่ยม 12 ดาบตำรวจประชาล้อมหาดไทย 13 ดาบตำรวจเทวินนุตโต 14 ดาบตำรวจสังเวียนแก่นสงสัย 15 ดาบตำรวจนิตินัยเรืองโรจน์เบญจมาภรณ์มงกุฎไทย 16 ดาบตำรวจสมชายศรีทาพักประกาศณวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก